มาครับ มื้อนี้มากินนำกันกับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ นี่ครับ ครับ ออกมาเรียบร้อยพี่น้องนะครับ น้ำจิ้มแซ่บๆ นัวๆ ส้มตำไข่หอยเชลล์แซ่บๆ นะครับเด้อ สองเมนูนี้จะเข้ากันหรือไม่เข้ากัน ลองมากินกับพ่อใหญ่ซีเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิแซ่บบ่แซ่บนะครับเนาะ เอาละครับ มาครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวกับหลานน้อย หลานสาวคือเก่าครับ นั่งอยู่ทางใต้ <laughs> ใส่โต๊ะเทิงนะครับเนาะ นี่ครับ นี่เมนูอาหารญี่ปุ่น เฮ็ดเองกินเองพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ซูชิ
ซูชิเห็นไหมครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พุ่นน่ะ อันนี้ก็ตำไข่หอยเชลล์นะครับเนาะ นี่ตำเผ็ดๆ ปลาร้านัวๆ เมนูอีสานกับเมนูญี่ปุ่น อันใดสิเด็ดพี่น้อง มาลองนำกันพี่น้อง ยับเข้ามาครับ ครับ ก่อนจะกินก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่งดีๆ พี่น้อง เอา อลิสบอกพี่น้องหน่อยดิ ฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เออ นะครับ <laughs> เอากินเลย อลิสกินอะไร ซูชิ
อลิสบ่กินปลา
นี่ครับ ขออนุญาตเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ครับ ปลาแซลมอนสดๆ อู้ ลืมบอกพี่น้องครับ นี่ น้ำจิ้ม บ่แม่นน้ำจิ้มมันนั่นเลยนะครับ เป็นน้ำจิ้ม <laughs> เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง นี่เข้ากันบ่พี่น้อง มาลองเบิ่งดู นี่ครับ โอ้ย ปลาตอนยาว โอ้ย บ่เอาวาซาบิมื้อนี้พี่น้อง เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ถ้าแจ่วนะ นี่ครับ ข้าวมากิซูมง แล้วก็ห่อด้วยสาหร่าย จ้ำลงไปเลยพี่น้อง นี่แซ่บบ่
แซ่บ
ตำไข่หอยเชลล์ครับ ลองมึงดูพี่น้อง บ่ได้เอาซ้อนมานำ เอาซ้อนมาให้ปะปีในหลาบไป ซ้อนในครัวมาให้ปะปีเด้อ มะระ ตำด้วยมะเขือเปราะพี่น้อง ไข่หอยเชลล์พี่น้องหากินยากๆ เนาะ มานั่งใหม่เด้อ ซ้อนซดเอาเลยพี่น้องเอ้ย ตำนัวๆ ปลาแดก เดี๋ยวเปาะ ยัง พี่น้องว่าอันนี้แซ่บบ่ฮะ
แซ่บมาก
แซ่บมากๆ ครับ นี่เป็นปูอัดนะพี่น้อง ญี่ปุ่นล้วนๆ เลยเหมือนกัน เข้ากัน แค่แรกว่าเฮ็ดน้ำจิ้มมันวาซาบิแล้วครับ นี่ ลองน้ำจิ้มซีฟู้ดเบิ่งนะครับ มันจะเข้ากันบ่ เอาไปเอาแก้วไปอะไร ลาบเอาแก้วมาเทใส่ไป เอาแก้วมาเทใส่ไป กินน้ำไป เอาแก้วมานำ
พี่อยากกินน้ำ
พี่น้องที่เห็นอย่างที่บอก เดี๋ยวเอาแก้วมาเทใส่ไป มะระกินกับครับ ขอทายได้พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดกับ <laughs> รสชาติเด็ดไปอย่างหนึ่งพี่น้อง ตะกี้กินแต่กับไอ้ซอสวาซาบิกับซอสของ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ จะบอกไผเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เนาะ แค่กินหนังฟังมา ครับ จิ้มลงไปเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ นัวๆ เอาปูอัด ตั้งไว้ข้างล่าง ตั้งไว้ข้างล่าง ตั้งไว้ข้างล่าง
เอา พี่บ่กินน้ำ
ข้างล่าง กินเอาแล้วพี่ลำ กินปูอัดหน่อย เอ้ย ปูอัด เอ้ย กินลงไปเลยนะ <laughs> พี่น้องว่า โอ้ย อลิสใหม่คือกินเกลี้ยงแท้ครับ ครับ ตำอันนี้ก็เผ็ดด้วยพี่น้อง ตำไข่หอยเชลล์นะครับเด้อ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง <laughs> เมนูมีข้าวพี่น้องเพราะข้าวทุกที่บริเฮ็ดไปแล้วครับมากิน รับกับกินข้าวครับ นั่งอยู่นั่งอยู่อย่างนั่งอยู่ น่ากินแล้วนี่นะมันค่อยแซ่บกินใส่กับแบบ พี่กินนี่ น้ำมังนาวมังนาวเนาะ
ไม่อยากกิน
กินรสมันกินได้มันเปรี้ยว ครับจิ้มครับจิ้ม
แซ่บ
มันเปรี้ยว กินข้าว ครับมาละ นี่นะ
กินนี่
กินเลยกินด้วย ตำมะเขือเปอใส่มะระพร้อมใส่ไข่หอยเชลล์อะคักคือกันเลยพี่น้อง ว้าวนี่ไหม เข่าเนี่ยนะ เบิดเท่านั้นไม่ต้องไอ้ปลาสด มันดีนะดีนะ เข้านะ
อลิอลิบ่อยากได้อันนี้
ไม่ได้แกะออกเหรอ นี่ละ กิน คือน้องว่าอันนี้คือกินเก่งครับ กินทุกที่ ตำไข่หอยเชลล์ ญี่ปุ่น ไส้มันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้องว่างเลยครับ มากับคอมเมนต์มาบอกเลยพี่น้องก็ครับเรื่องแดงแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่าพยีซีก็กินพยีซีก็ว่าแซ่บแล้วครับเนาะ จิ้มลงไปครับ เหนียวเหนียวข้นข้น ลงไป ดีดีจับไปดี
ไอ้จับลาบเพราะมันเปียก
โอ้ สวดจัดเผ็ดเด้อพี่น้องเลย น้อง น้อง ลองกินปวดอยู่ ปวดโอ้ ก็ดีดีดี พี่น้องเพิ่นลุงป้าเพิ่นเบิ่ง ให้ดีๆ โอ้โหพี่น้องเลย นี่ครับ บวกเข้าไปเลยพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด คำนี้นั่น เว้าบ่ได้ <laughs> เอาไง มันไม่ปูหวานพ่อเนาะ กินเลยว่าไม่ต้องแกะว่ากินเลย กัดกินเลย เผ็ดเลยพี่น้อง น้ำจิ้ม เมนูสองเมนูนี่ก็ เมนูตำไข่หอยเชลล์นี่ก็เด็ดแบบนึงนะครับเนาะ กินปลาดิบบ่แม่นซอสวาซาบิครับบ่แม่นซอสเพิ่นมันจะไปพี่น้องเอาซอส น้ำจิ้มซีฟู้ด เข้ากันบ่เข้ากันก็ เผ็ดจนน้ำตาสิออกเลยพี่น้อง <laughs> เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ น้องน้องเหลือ เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
นี่
มันไม่ใช่พี่น้องเบิ่งให้ กินดีกินดี เผ็ด ลองเลย นี่ว่าเหมือนกับพี่น้องเผ็ดก่อน น้องเผ็ด ครับ คลิปนี้เพื่อนซีก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับได้กิน อาหารญี่ปุ่นกับกินตำหอยไข่หอยเชลล์นะครับไปฝากไว้เท่านี้แล้วครับเนาะฝากมากอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กด กระดิ่งให้เพื่อนซีนำด้วยครับเด้อครับกินเมื่อนะครับไปกินตอนมื้อแลงเนาะครับเนาะ ฝากมากอย่าลืมนะครับเด้อคนละหนึ่งไลค์หรือคนละกระดิ่งติ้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 งนะครับเนาะเพื่อนใหม่เพื่อนเข้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเนาะเอาอลิสฝากพี่น้องเร็วไปหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย
ให้ใคร
ให้พยานสีฝรั่งเศสด้วยค่ะกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย
ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย